เอาละครับตอนนี้ขออนุญาตนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมสิ่งที่อาจารย์ออสรักนะครับคืออะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นเซรามิกเซรามิกญี่ปุ่น
อือฮึ
นะเซรามิกญี่ปุ่น
ยังไงครับ
อ่าอ่าเนี่ยเราพอดีผมเพิ่งไปไปไปได้มาแล้วก็เลยด้วยความเป็นศิลปินนะนะเราก็มาจัดวาง
ครับ ฮะ
คู่สีวางองค์ประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม อืม
ให้มันสวยสดงดงามให้มันมีเนื้อหามีความงามที่มันมีคุณสมบัติในตัวของมันออกมาใช่ไหม
ครับ โอ้โห ครับ
ดูสีดูแล้วมันสวยงามมากเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนปราณีตนะเป็นคนพิถีพิถันมากนะ
อืม ครับ อืม
เป็นคนค่อนข้างแบบว่าไม่ต้องมาดิ้นรนเหมือนพวกเราแล้ว
ครับ
เออเขาเสวยสุขกับความสุขเต็มที่นะสปิริตไอ้พวกเนี้ยมันเลยเกิดขึ้นเห็นไหม
<laughs> เออ ครับ
ความตั้งใจของเขาเนี่ยความตั้งใจของเขามันสูงมาก
ครับ อืม
มันทำให้งานอย่างเนี้ยมัน
ครับ
มันเกิดพลังอะไรบางอย่างที่มันกระทบกับเราไง
ครับ
มันเหมือนว่า คนที่ทำมีความตั้งใจมันมันส่งกำลังความตั้งใจมาให้เราความตั้งใจ
อืม
ที่มันแบบเนี่ยความหยาบกระด้างเนี่ยเหมือนเหมือนเราเรารับฟังความหยาบกระด้างได้แต่มันเป็นความงาม
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
โอ้
เนี่ยบางทีความงามที่เรียบร้อยอาจจะไม่ใช่ความงามที่แท้จริงก็ได้
เออ
แต่เรื่องนี้มันแล้วแต่คนชอบ
ครับอืม
ใช่ไหม แล้วแต่คนจิตใจใครนะ
ครับผมโอ้
แต่เนี่ยผมกำลังแบบเออ เห็นคุณค่า
ครับ
สปิริตของความบริสุทธิ์ใจ
เยี่ยมเลยฮะโอ้โหมองแล้วสวยงามมากห้องนี้นะ
ดู ดูงาน นี่เอางี้แค่แค่แถบเนี้ยดู
ครับโอ้
คู่สีเห็นไหมคู่สีเห็นไหม
ครับอืม
เราเห็นไหม
อืม
เราเรียนรู้อาการสีสีแดงสีเขียวสี contrast ใช่ไหม
อ่าน้ำเงินส้มอ่าคู่สีปฏิปักษ์
สีน้ำเงินสีส้มอะไรเงี้ยไหมแต่พอมันอ่าพอมันสิ่งที่มัน contrast แต่มันอยู่ด้วยกันได้
อืม
นะมันเป็นความงามที่มันมันเกิดความงามที่อยู่ร่วมกันได้คนมันก็เหมือนคนอ่ะมนุษย์มันมีรูปทรงที่ต่างกัน
ครับ ครับอืม
มีความงามที่ต่างกัน
ครับ
เมื่อมันอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้มันก็เกิดความงาม
อืม เยี่ยม
เป็นเอกภาพแห่งความงามเป็นความสามัคคีของความงาม
ถูกต้อง
ใช่ไหมวันหนึ่งคุณก็เกิดเป็นกระถางเป็นแจกันเป็นทรงนี้ใช่ไหมคุณค่าคุณก็มีใช่ไหม้
ครับ อืมครับ โอ
ใช่ไหมเนี่ยสวยมาก
แค่จัดวางแค่นี้เอง decorate นะฮะเหมือนกับการตกแต่งภายใน
อ่าดูดูดูตรงนี้สวยมากใช่ไหม ตรงนี้
นะฮะ
องค์ประกอบดูต้องถ่ายมุมสูงสวยมาก
โอ้โหครับ
มุมสูงมุมสูงมุมสูงอ่า
มุมสูงนะครับนี่นะฮะโอ้โหเป็นไงครับ
เออเห็นไหมสวยไหม
นี่ อันนี้ก็
วันหนึ่งที่เราเครียดๆนะเราเครียดๆเราทำงานมากๆหรืออะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้เป็นการปลดปล่อยเลยนะ
ครับ ครับ ฮะ โอ้
เป็นการปลดปล่อยเพราะเราเราเข้ามาห้องนี้เรานั่งได้เป็นชั่วโมงอะนั่งรู้สึกแบบมีความสุขกับมันมากแล้วเหมือน
โอ้ <laughs> แปลก
เรานั่งท่ามกลางของศิลปินคนนี้คนนี้ที่มีความตั้งใจนะ
เออเออ โอ
แล้วเราจะรู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยู่โลกใบเดียวเราไม่ได้อยู่กับคนบ้าศิลปะคนเดียวมันมีคนที่ทำสปิริตเพราะความตั้งใจเรื่องพวกนี้เยอะ
้ ฮะ เออ <laughs> ครับ
เนี่ยเป็นความสุข้นะเราดูเราก็ถือว่า
โอ ครับ
เราก็แชร์ความสุขนั้นกับคนอื่นด้วย
ฮะ อ่าให้อาจารย์ลักษณ์ถือกล้องให้ผมสักแป๊บนะฮะจะเข้าไปคุยกับเอ่ออาจารย์ออสนะครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เนี่ยชิ้นไหนที่ชอบที่สุดอ่าถ้าให้เลือกประประทุบประทับใจ
โอ้ชิ้นอ่าอย่างตอนนี้คือ ถามว่าชอบที่สุดยังไม่รู้แต่ว่าตอนเนี้ยเพิ่งเพิ่งได้มันมา
อ่า อืม
แล้วก็เอามาจับวางวางองค์ประกอบมันนะ
อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ใช้
อืม
ภูมิปัญญาได้ใช้วิชาของเรา
อืม ครับ
แล้วเราก็เห็นสปิริต ของศิลปินญี่ปุ่นเราเห็นเรารู้เลยว่าชนชาติเขาเนี่ยศิลปินของเขาเนี่ยมัน
อืม
มันยกระดับมากอ่ะ
อืม
ดีกัดขนาดแค่กินนะกินน้ำชานะเวลาอันมีค่าของเขาอ่ะ
คำ อ่าคำใบ้ใช่ไหมครับ
<laughs> กลับไปดูดิเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหมันสุดยอด
ถ้าเป็นเวียดนามก็ต้องโย่
นะนะเราต้องเรียนรู้บางทีบางอย่างข้อดีของประเทศที่เขาเจริญแล้วเราก็ต้องเรียนรู้
อ่าครับ ครับ ถ้าคนไทยก็ชน
โชนกันเออแต่บ้านเราอาจจะไม่สนใจหรอกโอ้ยก็แค่แก้วอะก็กินน้ำก็เข้าไปก็จบแล้วจะอะไรนักหนาวะ
อ่าชนกัน เอาพูดประเด็นอย่างนี้เรื่องของเซรามิกผมนึกถึงปิกัสโซปิกัสโซเขาก็ทำเซรามิกสวยๆวันหนึ่งอาจารย์ออสวัชระประยูรคำเนี่ยจะมีเซรามิกของตัวเองเซรามิกประยูรคำไหม
เออ อ่า ใช่ทำสมิกใช่ใช่ มีมีเคยคิดคิดจะทำโรงเซรามิกขึ้นเหมือนกัน
เออออกแบบดีไซน์
เออที่นี่มันก็จะมีหลายโรงมีทั้งโรงภาพพิมพ์
อืม
งานภาพพิมพ์ก็จะมี
เออ
อ่าสำหรับให้ทุกคนมาสร้างงานภาพพิมพ์
ดีไหมดีไหม
อ่าเซรามิกก็จะมี
ดีดีชอบ
อ่าแล้วก็มี พวกอ่าเขาเรียกเปเปอร์มาเช่
โอ้โหมีมีโอ้
เออก็มีเออสนุกสนุก
โอ้โห
ทำไปเรื่อยๆนะ
เอาละครับเพราะฉะนั้นใครอยากมาเรียนรู้ศิลปะหลากหลายนะครับต้อง
อ่าต้องแต่นี่อาจจะต้องรอประมาณสักสองปีนะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้กำลังสร้างซูโอแบบ มโหฬารมาก
โอ้โหผมโหฬารมากผมเห็นแล้วแบบว่าเยอะมากนะฮะต้องใช้เวลาครับ
อ่าจริงๆอ่ะถ้าไม่ใช่อาจารย์โหน่งเนี่ยผมจะไม่เปิดเผยนะเพราะเรื่องพวกนี้ไม่อยากไปถ้ายังทำไม่เสร็จไม่อยากไปอวดไม่โชว์ใคร
ฮะ ให้เขาให้เขาอยากดูก่อน
เขาเออเรารู้สึกว่าเรายังไม่กล้าที่มันเหมือนยังไม่สำเร็จ
เข้าใจ จริงๆอาจารย์ออสบอกผมอย่างนั้นอยู่แล้วว่ายังไม่อยากเปิดเผยมากแต่ผมก็ขอร้องอาจารย์ออสว่าเอาเถอะหน้าไหนๆมามามาแล้วอยากบันทึกเอาไว้ไม่ให้ลืม
อ่าอ่า อ่า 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 อ่าฮะ
<laughs> ให้ทุกคนได้ดูกันก่อน
อ่าได้ดูกันอาจจะเฉพาะกลุ่มที่ได้เป็นแฟนของอาจารย์โหน่งอ่า
อ่า แฟนคลับ ครับแล้วแฟนอาจารย์ออสนี่เต็มอยู่แล้วนะฮะมีเป็นหลายสิบล้านเอาละครับช่วงนี้เราจะตัดภาพไปแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปคุยกับอาจารย์ออสที่
อ่าครับครับครับ อ่าอ่า ครับ
ระเบียงครับ
<laughs>